สวัสดีครับวันนี้วัน ที่ 4 นะครับที่ 4 ตุลาคม พ.ศ. 2564 วันนี้มาอัปเดตนะครับจุดสะพานข้าม แม่น้ำป่าสักนะฮะ จาก ตำบลตาลเดี่ยวนะครับข้ามไปอำเภอเมืองนะครับสะพานเตาปูนนะครับสะพานนี้ก็ใช้สำหรับข้ามจากอำเภอแก่งคอยนะครับไปจังหวัดสระบุรีนะครับ ระดับน้ำวันนี้ก็ยังทรงๆตัวอยู่นะครับ ยังทรงตัวอยู่ครับน้ำก็ไหลเชี่ยวเหมือนเดิม สำหรับต้นกำเนิดจริงๆนะครับของแม่น้ำป่าสักนะครับก็ ต้นกำเนิดจริงๆกำเนิดจาก จังหวัดเลยนะครับจังหวัดเลยตอนเหนือนะครับแล้วก็ไหล ลงมาทางตอนใต้ของ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับแล้วก็ไหล ผ่านจังหวัดลพบุรี ผ่านจังหวัดสระบุรี แล้วก็ไปผ่านเขื่อนพระราม 6นะครับไหลบรรจบแม่น้ำเจ้าพระยาที่ อำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับไหลมาบรรจบแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ สำหรับความยาวก็จะประมาณ700นะครับประมาณ700กิโลเมตรนะครับแม่น้ำป่าสักนะครับ สมัยก่อนนะครับ น้ำมีเท่าไหร่ก็จะไหลบ่านะครับน้ำจะท่วมกรุงเทพบ่อยนะครับ พอดีในหลวงร.9นะครับก็มีพระราชดำริให้สร้างเขื่อนป่าสักนะครับที่ อำเภอพนัสนิคมนะครับจังหวัดลพบุรีนะครับก็ช่วยได้เยอะนะครับ แต่ขณะนี้นะครับเขื่อนของเรา กักเก็บน้ำเต็มแล้วนะครับก็เลยต้องปล่อยลงมานะครับ นี่ครับน้ำก็ยังไหลเชี่ยวอยู่เหมือนเดิมนะครับ สำหรับสะพานก็ยังปิดอยู่นะครับยังใช้การไม่ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อัปเดตแค่นี้ครับฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ